เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอมหลับ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ลิขิตฝันของตนเองค่ะ ลิขิตฝันของตนเองก็จะมีเป้าหมายชีวิตที่อยากจะเดินทางให้ไปสู่เป้าหมายของตนเองนะคะ เป้าหมายของนุชเองก็คือ การอยากเดินทางไปสู่ในสายอาชีพครู เป็นความคิดเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ และนอกจากในความคิดในเรื่องของด้านครูแล้วนะคะ นุชก็ยังมีความฝันอีกหลายๆความฝันที่อยากจะทำ ไม่ว่าจะเป็นความฝันในเรื่องของการอยากจะร้องเพลง ในเรื่องของการอยากออกอัลบั้มเป็นของตนเอง อยากมีอาชีพ อยากมีรายได้ อยากมี สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนุชหรือว่าใครก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็อดทนค่ะ ความฝันหรือว่าเป้าหมายของนุชก็คือ การอยากจะเป็นครูนั้นนะคะ นุชก็เลยเลือกมาเรียน ในรั้วของมหาวิทยาลัยครู หรือว่าคณะครุศาสตร์ ซึ่งนุชเลือกมาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เลือกวิชาเอก ภาษาไทยคณะครุศาสตร์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปีที่2 วางเป้าหมายไว้ว่า จะตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือหาความรู้เพิ่มเติม ศึกษาเล่าเรียนให้สูงๆ อยากจะให้แบบ ถึงขั้นแบบเรียนจบให้ได้ แล้วก็ ไปสอบบรรจุให้ได้ คือต้องขยันตั้งแต่ณตอนนี้เลย ถึงแม้ว่าในเรื่องของ เงิน หรือว่าในเรื่องของค่าใช้จ่าย คือเราต้องใช้ จำนวนมาก แต่ว่า เพื่อความฝันแล้วคือเราต้องลงทุนใช่ไหมคะ จึงทำให้ นุชมีความคิดว่า ตั้งแต่ นุชยังเด็ก ฐานะทางบ้าน ของพ่อกับแม่ก็ ไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่ เพราะว่าคนในครอบครัวก็มีจำนวนเยอะ ทำให้พ่อแม่ส่งเสียเล่าเรียนให้ ได้ไม่ครบคน ก็คนที่มีโอกาสเรียนจริงๆก็มีกันเพียงแค่3คนเท่านั้น นุชก็เลย มีความฝันว่าอยากจะ มีอาชีพที่ดีๆ เผื่อวางรากฐานไว้ในอนาคต ให้ลูกๆของตัวเอง หรือว่าให้ตัวเองชีวิตของตัวเองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะว่าการเรียนครูนั้น ถ้าจบในสายครู อนาคตอีกข้างหน้า หรือว่าในอีก 60 ปีข้างหน้าของตัวเอง ก็คือถ้าเกษียณไป เราก็ยังมีเงินเดือน ไว้ใช้จ่าย จะได้ไม่เป็นภาระให้กับลูกๆของตัวเองอีกต่อไปนั่นเองค่ะ วางเป้าหมายของชีวิต ซึ่งเป็นความฝัน หลายๆความฝันที่ คิดไว้แล้วก็ต้องทำให้ได้ คือณตอนนี้กำลังขอเงินพ่อกับแม่ไว้ใช้อยู่ แล้วก็กู้เงินเรียนด้วย อยากจะ หารายได้เสริมก็คือ ไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีเป้าหมายหลักในเรื่องของการเรียนเพียงอย่างเดียว อยากจะมี เป้าหมายในเรื่องของการค้าขาย ในเรื่องของการลงทุน แล้วก็ มีความฝัน ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ก็คืออยาก เป็นคนชอบร้องเพลง ฟังเพลง ก็เลยอยากจะแต่งเพลง เป็นของตัวเองออกอัลบั้มมาเป็นของตัวเองสักอัลบั้มหนึ่ง ก็คิดไว้ว่า จะพยายามฝึกซ้อมตัวเองให้สม่ำเสมอ เผื่อๆว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นนักร้องอย่างคนอื่นเขาบ้าง ในการลิขิตฝันของตนเองแล้วนะคะ ก็จะมีเป้าหมาย ของชีวิตเลย ก็คือจะมีคำถามที่จะวนเวียนไปมาอยู่ในหัวของตัวเองอยู่เสมอว่า เราเรียนไปทำไม เรียนเพื่อใคร แล้วก็เพราะอะไร ซึ่งคำถามอันมากมายเหล่านี้นะคะ มันก็ไม่ได้เพราะอะไรหรอก ก็คือเรียน คือถามเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลย คือไม่มีใครที่จะมาสร้าง หรือว่าจะมาปูเส้นทางให้กับเราเลย การเรียนเป็นสิ่งสำคัญเพื่อ พัฒนาให้ตนเองต่อยอดให้ตนเองไปสู่ในสายอาชีพหรือไปสู่เส้นทางอีกหลายๆเส้นทางที่ดีได้ ถ้า มีการศึกษามีความรู้ที่กว้างไกลก็จะสามารถทำให้ตนเองมีความคิดที่แตกฉานไปสู่ในเส้นทางอีกหลายๆด้าน ทำให้เกิดความรู้สึกที่ จะต้องอดทน ขยัน ซื่อสัตย์ แล้วก็ ชักนำตัวเอง ให้แบบ ต้องลงมือทำต้องลงมือปฏิบัติ เพื่อที่เราจะได้สิ่งนั้นกลับมาเป็นของเรา ผลลัพธ์ที่ตามมานั้น อาจจะไม่ได้เป็น เหมือนอย่างที่ใจคิด หรือว่าเหมือนอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ หรือว่าผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะ ไม่สมบูรณ์แบบ หรือบางทีอาจจะเกินเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ด้วยก็ได้ ขอเพียงแค่เราแบบมีกำลังใจที่ดีๆ แล้วก็ มี ความอดทนที่จะทำ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือการที่ จะเดินไปสู่เป้าหมายที่ดีได้นั้น คือต้องมีคนที่รักเราคอยให้กำลังใจเรา ไม่ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้ง แต่เราก็ สามารถลุกมาได้ เพราะว่ากำลังใจที่ดีๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพ่อกับแม่ พี่น้อง คนในครอบครัว คนที่เขาพร้อมที่ จะมีความสุขความทุกข์ไปกับเรา มันก็เลยทำให้แบบ ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตไว้ว่า ในระดับที่กำลังศึกษาอยู่ในรั้วของมหาลัยคือจะตั้งใจเรียน หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตนเอง ถ้าเป็นไปได้ คืออยากจะหารายได้เสริมให้กับตนเอง อย่างน้อยๆคือ ทำงานในช่วงปิดเทอม ทำงานในช่วงพาร์ทไทม์ ทำงานนอกเวลาอะไรประมาณนั้น เพื่อหารายได้ส่วนหนึ่งมาไว้ใช้ในการประกอบการเรียน จะได้ไม่ต้อง จะได้แบ่งเบาภาระ ในการใช้ในการ ขอเงินจากพ่อกับแม่เขา เพื่อมาศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของส่วนนี้ การที่ จะสอบเป็นครูได้นั้นคือต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ก็คงจะต้องขยันตั้งแต่วันนี้แล้ว คงจะต้องแบ่งเวลา เรียน เวลาเล่น แล้วก็เวลาเอาไว้อ่านหนังสือ ความรู้ทั่วไป และที่สำคัญก็คือ จะต้องหัดเป็นคนคิดบวก เพราะเป็นคนที่คิดมากอะไร คิดเรื่อยเปื่อยจนทำให้ตนเองแบบ รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยบ้าง แต่ก็จะพยายามทำ ในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ให้ได้ให้ดีที่สุด เป้าหมายของตัวเองนั้น ไม่มีใครเป็นผู้กำหนดให้เรา มีแต่เราที่เป็นผู้กำหนดและเป็นผู้ทำ เป็นผู้สร้าง คนที่อยู่รอบข้างคือผู้ช่วยให้ความสนับสนุน ดังนั้น นุช จะ ตั้งมั่นไว้ว่า จะเรียนให้จบ แล้วก็กลับไปเป็นครู เพื่อความหวังของคนในครอบครัว เพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อ เด็กๆ และเพื่อคนอีกหลายคนที่เขากำลังรอครูอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ